ครับก็วันนี้นะครับจากที่ทางสำนักงานสาธารณสุขอำเภอนะครับต้องการรายงาน WECANDO นะครับเดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีนะครับการนำเข้ารายงานนะครับว่าการนำเข้ารายงานมีวิธีการยังไงนะครับโดยขั้นแรกนะครับเข้ามาที่โปรแกรมนะครับ Hosxp นะครับโดยใช้ระบบล็อกอินนะครับเป็นเข้าสู่ระบบโดยแอดมินนะครับ ถ้าไม่เข้าแอดมินจะเข้าไปนำเข้า report ไปได้นะครับตกลงไปครับ ครับทีนี้ไปที่ เมนูนะครับไปที่รายงานนะครับ Report Central นะครับ ช้าๆนะครับ ไปที่ออกแบบรายงานนะครับอยู่ตรงมุมด้านล่างซ้ายนะครับคลิกออกแบบรายงานครับ มันจะมีปุ่มคำว่า Import Report นะครับปุ่มนี้นะครับ Import Report คลิก Import ครับ ทีนี้เลือกไฟล์นะครับที่ผมส่งให้ไปทางเมลหรือไม่ก็ดาวน์โหลดจากทาง Facebook นะครับก็เลือกไฟล์ไปครับ อ่าครับสมมติผมเลือกอันนี้ไปนะครับ Open ครับ คลิก Yes Don't OK ครับ Close อ่า มีสองไฟล์นะครับที่ส่งไปทำเหมือนเดิมนะครับทำเหมือนเดิม เลือกทีละไฟล์นะครับไปที่ ออกแบบรายงาน Import Report เลือกไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมาครับ Open กด Yes โอเค เสร็จแล้วครับ ทีนี้จะเข้าดูตรงไหนปิดออกไปก่อนครับ ปิดโปรแกรมไปเลย นะครับเพื่อให้มันระบบมันลืมไปก่อนนะครับว่า ว่าเราได้นำเข้า report ใหม่นะครับก็เข้า Hosxp ใหม่ครับ ครับทีนี้ นะครับ เราจะดูรายงานถามว่าดูตรงไหนนะครับก็เข้าไปที่รายงานนะครับ Report Central นะครับ หาเมนูนี้ครับที่อยู่ด้านซ้ายเนาะเป็นแถวด้านซ้ายช่องด้านซ้ายนะครับไปที่ WECANDO ครับก็เลือกเอานะครับว่าจะส่งรายงานไหนมานะครับ นะครับก็คลิกที่ print นะครับ ทีนี้ก็ ตัวรายงานก็จะออกมาประมวลผลออกมานะครับ เสร็จถามว่า จะส่งออก Excel ยังไงนะครับส่งออกมาเป็น Excel ยังไงไปที่ปุ่มด้านบนขวานะครับจะเป็นลักษณะคล้ายเครื่องปริ้นนะครับคลิกไปครับ มันก็จะถามว่าคุณจะส่งออกในรูปแบบไหนนะครับ ก็คลิกที่เพจครับเราจะปริ้นแค่หน้านี้หน้าเดียวก็ใส่เลขหนึ่งไปครับ ทีนี้ เห็นคำว่า print to file ไหมครับตรงนี้ print to file อ่าคลิก print to file ครับ เลือกลักษณะไฟล์ครับ ไปที่ Excel file อ่า นี่ครับ ตรงนี้จะบอกจะบอกว่าตำแหน่งที่เราจะเซฟไปคือที่ไหนนะครับ อ่า อย่างผมเนี่ย ถ้าจะเซฟอ่าเลือกที่เซฟนะครับ จะมีปุ่มนะครับ ไข่ปลาสัก สามสี่ จุดตรงนี้คลิกไปครับ มันก็จะให้เลือกนะครับ ผมก็สมมติว่าผมเลือก Desktop แล้วกันนะครับพอดีผมตรงนี้ก็จะไปเป็น อ่าผมใส่ชื่อนะครับ ใส่ชื่อตามที่เราต้องการนะครับ ผมใส่ WECANDO หนึ่ง อ่านะครับ เป็น Excel file นะครับ คลิก save ครับ คลิกโอเคครับปึ๊บ มันก็จะถามปึ๊บทำการส่งออกไปเป็น Excel นะครับ ทีนี้เมื่อส่งออกไปแล้วนะครับ มันจะไปอยู่ไหน อยู่ในที่ที่เราส่งออกไปเมื่อกี้ที่เราเลือกนะครับ ผมวันผมที่ผมเลือกไปที่ Desktop ใช่ไหมครับ อ่า เรามาดูที่ Desktop กันนะครับว่ามันอยู่จริงหรือเปล่านะครับ เห็นไหมครับ WECANDO หนึ่ง นี่นะครับ เป็น Excel file นะครับ เปิดเข้าไปเป็นยังไง ไฟล์เป็นยังไงครับ เป็นแบบนี้นะครับ จัดระเบียบนิดหน่อยครับนะครับ จัดระเบียบก็คลิกตรงมุม ตรงนี้นะครับ เป็นอักษรสามเหลี่ยมครึ่งสามเหลี่ยมเนาะสามเหลี่ยมแล้วกันอ่ะแหลกดำต้องคลิกขวาครับ ความสูงของแถว ใส่ไปสัก สิบแปด ครับ Enter นะครับ ใหญ่ขึ้นนะครับ มันก็ใหญ่ขึ้นแล้วครับ จัดให้อยู่นิดนึง อ่า เห็นไหมครับ สวยงามครับ ออกมาแล้วนะครับ ก็ได้นะครับ ก็จัดระเบียบนิดหน่อยครับ ก็ดึงเข้าไปครับ ดึงเขาเข้าไป ตรงนี้นะครับ ก็จัดระเบียบให้เขานิดหน่อย ให้มันตรงเซลล์นะครับ เพราะว่ามันจะคลาดเคลื่อนนิดนึงนะครับ ตรงตารางเนาะ มันจะเลื่อนนะครับ เลื่อนมาหนึ่งช่อง มันจะเลื่อนเข้ามาหนึ่งช่องนะครับ ก็จัดไปครับ ก็ได้แล้วนะครับ นี่ก็คือเป็นการส่งออกมาที่ Excel ครับผม